นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สิ่งที่ทิชาอยากจะบอกกับทุกคนนะคะบ่มีหยังดอก ต้นทุนการผลิตเพลากลมกับเพลาเหลี่ยมอะมันต่างกันลิบลับเลย ระยะเวลาการผลิตก็ต่างกัน งานละเอียด เป็นงานที่ต้องการความเที่ยงตรง เป็นหยังหนูต้องถ่ายรูปล้อโครงสร้างจากซ้ายไปขวา และก็ไล่ตัวล้อให้เบิ่ง เพราะว่าเพลากลมน่ะ ถ้าเป็นรถก็คือรถเขาตั้งศูนย์เรียบร้อยค่ะ บ่มีการเอียงผิดพลาดแม้แต่มิลองศาเดียว นั่นคือที่สุดของงาน ระยะเวลาการเฮ็ดก็โดนหลาย เพราะว่าเป็นงานละเอียด นี่คือการเปรียบเทียบงานให้ลูกค้าเบิ่ง บ่ว่าลูกค้าจะรู้สึกจั่งใด แต่ว่างานของเรามันต้องเป็นงานที่ถูกต้อง และเป็นงานที่เที่ยงตรงนะคะ ตรงปกนะคะ นี่คืองานของพ่วงอุบลราชธานี ทิชาเทรลเลอร์ค่ะ งานของเราเป็นสั่งออนไลน์เท่านั้น บ่ได้ผลิตรอผู้ใดนะคะ และก็ผลิตตามคิวที่รันไว้นะคะ นี่คืองานจริงๆนะคะ ที่เราส่งมอบลูกค้าทุกเคส เป็นร้อยเป็นพันเคส งานของเราจะเป็นให้ลูกค้าเบิ่งเบิดทั้งโครงสร้างทั้งยาง และก็รูปแบบของแผ่นปูนะคะ ยางเลือกได้ทั้งใหม่และก็ยางใส่แบบระบบที่วิ่งตามท้องถนน ทั้งพ่วงขนฟาง พ่วงขนรถเกี่ยวข้าวใหญ่นะคะ ที่นี่คืองานที่พ่วงอุบลราชธานีส่งมอบลูกค้าเนี่ยเบิ่งค่ะ รถใหญ่มันแล่น แล่นเที่ยงตรงนะคะ ความผิดพลาดอยากให้เกิดน้อยที่สุดที่จะทำได้ เพราะว่ามันเป็นงานที่ลูกค้าสั่งออนไลน์ ถ้างาน YouTube นะคะ ลูกค้าที่เราเอาลงใน YouTube นะคะ สินค้าที่ลูกค้าเห็นในออนไลน์ TikTok นะคะ หรือว่าใน เอ บี นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสิได้ระบบไฟนะคะ ปลั๊กไฟแบบเจ็ดเวนะคะ แล้วก็ตัวล้อรถดุมรถแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของตกแต่งประดับบางชิ้น ลูกค้าอาจจะขอเพิ่มเติม อันนั้นแล้วสุดแต่แต่เจ้าของพ่วงเพิ่นนะคะ ต้องการตกแต่งเพิ่มตรงใดเพิ่นจะบอกแจ้ง แต่ว่าระบบราว ตัวเกาะยึดนะคะ พื้นมีเกาะยึดระบบไฟนะคะ จังสี่ได้ครบหมดนะคะ แต่ไฟบางโคนบางบางเจ้าน่ะขอเพิ่มเติม อันนั้นก็บ่มีปัญหาค่ะ เฮาคิดแค่ราคาหลอดไฟค่ะบ่ได้คิดหยังมากมาย นี่คือให้ลูกค้าเบิ่งนะคะ เวลาเพิ่นลากพ่วง พ่วงตัวนี้ขนแปดตันค่ะลูกค้า เอาไปใส่งานแล้วนะคะ ระยะเวลาการใช้งานจะเป็นเดือนละ ตัวนี้เป็นพ่วงขนตัวร้อยแปดค่ะ อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัย จังหวัดหนองคายนะคะ ดุมโฟพารอยค่ะ อย่าง แบบดีเลยนี่อุ้ยลูกค้าเพิ่นอ่อนซ้อนหลายพ่วงเพิ่นงามนะคะนี่คือความเป็นมาตรฐานงานของเฮาค่ะเอาไปส่งจั่งใดก็ถ่ายจั่งซั้นให้ลูกค้าเบิ่งอันนี้ของเสี่ยเจ้าของรถเกี่ยวข้าวจังหวัดมหาสารคามค่ะคันบ่มักอีหลีป๋าเลาบ่สั่งเลาว่านี่อุ้ยมักหลายนี่คืองานของทิชาเทรลเลอร์นะคะลูกค้าเราถ่ายจากงานของเราเราไม่ให้อนุญาตให้ใครรับงานแทนเราด้วยนะคะนี่ก็อยู่ที่หนองคายค่ะพ่วงขนาดไซส์ใหญ่นะคะขน แปดเก้า ตันเบิ่งค่ะความนิ่ง